สวัสดีครับเพื่อนๆ เกษตร นะครับที่นิยมปลูกแตง โดยเฉพาะแตงแตงกวานะครับ แตงกวาหรือแตงร้านก็แล้วแต่นะครับก็ วันนี้ลุงจะ มาสาธิตวิธีการทำ ตาข่าย แตงกวา นะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชม แล้วก็ นำไป ทำตาข่ายเวลาปลูกแตงที่บ้านจะปลูกไว้กินเองก็แล้วแต่ หรือว่าจะปลูก ไปขายนะก็นำไปใช้ได้นะครับ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นก็นี่แหละครับ ก็หาไม้รวกนะครับซื้อไม้รวกมา ถ้าตามบ้านมีที่ลุงเคยบอกไว้ก็ ไปเอาที่บ้านตามบ้านของเราถ้าปลูกไว้ตาม รั้วหัวไร่ไปนาเราก็ตัดมานะครับมาพอได้อุปกรณ์ ไม้รวกมาแล้วก็มาเสียมให้แหลมนะครับเสียมให้แหลมแล้วก็ทิ่มลงไปในดิน ใช้เสียมขุดก็ได้ขุดให้เป็น เราฝังลงไปให้แน่นนะครับทำให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นเวลาแตงกวามันแตงเราใหญ่ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะโค่นล้มหรือว่า เสียลักษณะของการทรงตัวได้นะครับทำ ทำหลักต้องทำให้แน่นนะครับตอกให้แน่นนะครับ นะครับ พอตอกหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผูกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ที่จะขาดเสียไม่ได้คือ ตาข่ายนะครับตาข่ายนี้เราก็ไปซื้อตาม ท้องตลาดนะครับตามร้านขายแหขายอวนนะครับ ค่าตำข่ายดักปลาอะไรต่างนั้นมีครับมีขายหมดนะครับ อุปกรณ์การเกษตร มีขายนะครับนะครับก็ไม่แพงนะครับ ร้อยบาทแล้วก็ ก็ประมาณเนี้ยประมาณร้อยบาทก็ใช้ได้เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นร้อยร้อยเมตรละนะครับก็ไม่แพงนะครับ ก็ห่างก็ห่างพอสมควรอยู่นะครับประมาณสักยี่สิบเซนหรือกว่าๆนี่ก็คงจะเนี้ย ก็คงจะประมาณนั้นนะครับเมื่อได้ตะข่ายมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ นำมาสวมเข้ามาในไม้นี่เลยนะครับ ไม้ตัวนี้ นะครับที่เราผูกเตรียมไว้เนี่ยนะครับที่ลุงเตรียมไว้ให้ดูเนี่ยตัวนี้นะครับ ร้อยเลย ร้อยร้อยนะครับร้อยมาเรื่อยๆนะครับ มีดเนี่ยไว้ตัดเชือกนะครับนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้นะครับว่ามีดมาทำไมเอาไว้ตัดเชือกนะครับ เวลาเราร้อยร้อยร้อยถึงจุดผูกเราก็ผูกนะครับ ร้อยมาเรื่อยๆนะครับ ร้อยมาเรื่อยๆร้อยมา ครับร้อยร้อย ร้อยมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ แตงกวาของเรานี่ก็ประมาณสิบห้าวันนะครับ ใกล้จะออกหนวดนะครับใกล้จะออกหนวดแล้ว ออกหนวดออกมือนะครับบางที่เขาเรียกมือ ส่วนใหญ่เขาเรียกหนวดนะจะมีหนวดออกมานะครับ ตามยอดนะครับ นะครับใกล้จะออกหนวดแล้วใกล้เตรียมจะขึ้นค้างบางงั้นเถอะ พอมันถึงตรงนี้เราก็ร้อยเอามาตลอดเอาแค่นี้ เอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอาพอตึง เอาดึงดึงดึงไม้ดึงไม้พอตึงนะครับ ดึงไม้พอตึง ครับแล้วก็ผูกไว้นะครับผูกไว้นะครับ ผูกตรงนี้เลยนะครับผูกก่อนนะครับ ผูกไว้ไว้ที่ครั้งหนึ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ผูกไว้นะครับ ผูกเลยผูกให้แน่นเลยนะครับ ผูกให้แน่น กะระยะให้พอ พอๆกันความสูงนะครับ อย่าให้มันเตี้ยมัน อะไรกว่ากันนะครับกับประมาณนะครับประมาณให้มัน เท่าๆกันนะครับ ให้มันเท่าๆกันนี่แหละครับ ก็ผูกให้แน่นนะครับผูกเลย ผูกปุ๊บอ่า ผูกเลยนะครับ อ่าเสร็จช่วงหนึ่งละอ่ะ ทีนี้เราก็ พอผูกตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะต้องไปเริ่มดึงข้างล่างนะครับ ดึงข้างล่างนะครับ เราจะต้องให้ตึงนะครับ จะต้องให้ตึง วิธีการทำให้ตึงก็นะครับไม่ยากแล้วก็ผูกเลย นะ ผูกแบบนี้ ผูกก่อน ผูกไว้ ผูกนะครับนะ ผูกให้แน่น นะครับ ผูกให้แน่นเลยนะครับ ก็ผูกพออันนี้ เอาแน่นพอสมควรเอาให้แน่นนะครับไม่ให้มันหลุดนะ ตะข่าย ตะข่ายเราซื้อมาครั้งหนึ่ง สามารถได้ใช้ได้ถึงสอง สองหนนะครับปลูก ปลูกแตงเนี่ยได้สองครั้งนะครับ เนี่ยตะข่ายเนี่ย ยังไม่ผุนะครับถือว่าใช้ได้ ปล่อยให้เถามันแห้งเลยแล้วก็เก็บบางส่วนออกบ้างแล้วก็นำมาใช้ได้อีกนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับผูกอีกนะครับผูกให้มัน ให้มันตึงนะครับ ให้มันตึง ให้ตึงตึงไว้นะครับ พอเวลาแตงเลื้อยขึ้นมาจะได้เกาะ มีความแข็งแรงนะครับ ไม่หลุด ไม่ร่วงลงไปนะครับผูกพอสมควรประมาณนี้นะครับ นะครับ ขึงตะข่ายข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราผูกมาเรียบร้อยนะครับเพื่อให้มันตึงนะครับเพื่อมันตึงเกิดความแข็งแรง นะครับ ก็ ต่อไปเราก็จะมาดึงข้างล่างผูกเชือกตรงนี้นะครับ ผูกเชือกฟางนะครับตรงนี้ ปลูกช่อฟางให้เหนือต้นแตงขึ้นมาพอสมควรนะครับ พอแตงเลื้อยขึ้นมาก็จะได้เกาะได้พอดีนะครับ แตงนี่ก็เกือบแล้วละครับ อีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะเริ่มออกหนวดออกมือ ขึ้นมาเกาะมาเลื้อยบนนี้แล้วก็จะเริ่มออกดอกนะครับ เอาเราก็ร้อยมาเรื่อยๆเลยนะครับ เอาร้อยมาเรื่อยๆ ร้อยมาเรื่อยๆนะครับ ไหนล่ะ อืม ร้อยทุกช่องเลยนะครับ ร้อยทุกช่องร้อยมาเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยทำตามที่ลุงบอกเนี่ยไม่ยากนะครับ นะครับคิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะทำได้นะครับ นะครับไม่ยากนะครับ นำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็ ติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับนี้ตะข่ายของเรา ก็เสร็จนะครับเป็นรูปเป็นร่าง ในในเบื้องต้นแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนำไปใช้ เป็นประโยชน์นะครับในการปลูกแตงนะครับวิธีทำตะดึงตะข่ายขึงตะข่ายนะครับ สำหรับ ปลูกแตงกวานะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ